สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยละกันนะสำหรับอ่า quest ใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะ นั่นก็คือเมื่อกี้เราตบไพมอนไปแล้วใช่ไหมแต่มันเป็นอ่าไพมอนมันหนีไม่ได้เพราะมันเยลโลสโตนนะเราก็ต้องจัดการมันไปนะสำหรับหน้าทีมนี้ทุกคนก็จะเห็นตัวอะไรแปลกๆนะเพราะว่าเราก็รับสมาชิกใหม่มาเข้าทีมนะ นี่เป็นตัวนี้ แล้วก็ส่งเราก็จะส่งไอ้น้องใหม่ไปทดสอบอะไรด้วยกันนะว่ามันคู่ควรจะอยู่ทีมนี้ไหมนะ อืมทีมเราจะรับแต่แบบพวกตัวสีดำนะ อ่าไอโมงเป็นกัปตันมันก็เลยเป็นข้อยกเว้นนะฮะ ชึบชึบ นี่ โคตรโหดโคตรอันตราย ก็เหมาะจะมาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมเรามากๆเลยนะฮะ สำหรับเขาคนนี้นะ อาจจะใกล้ความจริงขึ้นบ้างก็ได้นะว่าจะผ่านไปจนถึงด่านสุดท้ายได้นะ เมื่อมีเขามาเสริมทีมนะฮะชึบชึบ ยิงไปโลกเออ นี่ไม่ได้ใส่พลังโจมตีเลยนะฮะนี่ damage pure ๆเขาเลยนะ ชึบชึบ ก็ฉีดไปจนป้อมเขาแตกนะฮะชึบชึบ อ่า อ่าเนื้อเรื่องอย่างนั้นด้วย เกิดอะไรขึ้นกับดาวโมโม่นี่ นานมาแล้วอำนาจมืดได้เข้าปกครองจักรวาลและจึงใช้พลังของดาวโมโม่เพื่อผนึกมันไว้ในเยลโลสโตนแล้วเดี๋ยวโอเคโอเคไม่เข้าใจ เราก็มาถึงโบราณสถานนกเค้าแมวแล้วนะ ในเมื่อมันเป็นโบราณสถานนกเค้าแมวเราก็จะใช้นกอีก่อยเราไปตบนกเค้าแมวนะ สู้ๆนกอีก่อย บอสเขาจะออกมาหรือเปล่าเนี่ยเราน่าจะปล่อยตัวไวเกินนะบอสแบบยังไม่ตื่นนะ ชึบชึบอืม ยิงไปลูกนี่บอสออกมาแล้วไม่เห็นเป็นนกเค้าแมวเลยนี่ นกอีก่อยเราสู้ๆด้วย <laughs> เออ จริงๆเมื่อก่อนฝั่งนู้นมีตัวฮิวด้วยนะแบบเอ่อฮิวทีนึงเราแบบตีตีเลือดเขาไม่ลดเลยนะแต่เดี๋ยวนี้ damage มันแรงเกินนะฮะ ชึบชึบ เอ่อผู้เล่นใหม่น่าจะผ่านด่านพวกนี้ได้ง่ายๆนะเนี่ยถ้าแบบ มีตัวยุคใหม่ๆหน่อยนะเพราะว่าขนาดเราใช้ทีมตำนานขนาดนี้ยังรู้สึกว่ามันผ่านง่ายเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันนะครับเพราะว่าผมก็ใส่เกียร์ให้มันกำๆนะ เพื่อลดประสิทธิภาพของ Ranger นะมันจะได้คลิปจะได้สนุกนะฮะ เนื้อเรื่องโมโตไปนี่ พลังแห่งความมืดถูกผนึกไว้ในเยลโล่สโตนและเก็บรักษาไว้ที่ดาวเคราะห์สีเหลิน เพราะที่นี่คือสัญลักษณ์แห่งสันติซึ่งไม่มีความคิดเกี่ยวกับสงครามแม้แต่น้อยนะ แต่ไม่ใช่เพราะกลัวถึงไม่ทำสงครามหรอกนะก็คือ เก่งๆนะเก่งๆก็เข้ามา อ่าแล้วก็ติดใจโลกใต้สมุทรนะมาอีกแล้วนะฮะมารีนาเบนะ รอบที่แล้วเราก็ลงไปมานะ เอออันนี้ใช้อะไรดีนะ ปล่อยทุกตัวเลยละกันนะ จุ๊มเองมาด้วยน้อง ชึบชึบอ้าวบอสโดนอะไร ทุกคนมองตามทันไหมผมมองไม่ทันนะแต่ช่างมันเถอะ ยังไงก็ไม่มีเพื่อนมาช่วยนะ เราผ่านได้ด้วยทีมของเราเองนะฮะ เฮ้ยแต่แบบ ฝั่งนู้นเริ่ม damage แรงแล้วนะเมื่อกี้เหมือนผมเห็นมงผมกระเด็นอยู่นะ การกระเด็นคือเลือดลดครึ่งนึงเลยนะหรือไม่ก็เขาเขาก็มี skill ผลักกระเด็นนะ มีได้สองมักกะโรนี ซึ่งน่าจะเป็นอย่างหลังนะฮะ ก็จบกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเนอะ มาดูว่าทีมนี้เราจะผ่านมาได้ถึงขนาดไหนกันนะ ตูหู เย็นโหลสโตนถูกผนึกไว้ผู้ที่จะคลายผนึกได้มีเพียงเจ้าหญิงแห่งดาวเคราะห์สีเหลิน และเจ้าหญิงหนึ่งเดียวนั้นคือเซลลี่ แห่งดาวเคราะห์สีเหลิน ซึ่งก็คือเจ้าหญิงเซลลี่อ่ามันพิมพ์ซ้ำทำไมถึงจะเห็นอย่างนั้นเธอก็เป็นเด็กที่ได้รับความเจ็บปวดมากจริงๆก็อ๋อเจ็บปวดก็เลยต้องกินขนมนะพิซซ่านะ พิซซ่าเยียวยาจิตใจจริงๆนะฮะทุกคน อ่า stage นี้เราก็จะเจอกับอ่าคนปิ้งไก่นะ คนปิ้งไก่ในตำนานนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาหรือเปล่าเพราะว่าเราปล่อย Ranger มาไวเกินละ ก็ ตู้หูนะ ชึบชึบสู้ไปเลยน้องๆ อุกอิกอุกอิกกุกกิกกุก โอเคบอสไม่ออกมาเศร้าเลยนะ มันก็จะเป็นด่านที่ easy ด่านหนึ่งเลยนะถ้าบอสไม่ออกมานะเพราะว่าบอสด่านนี้มันโหดนะ มันโหดจุงจุง จุงเม่ง จุงเม่งมันก็อึดเหมือนกันนะเนี้ย โอเคเป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยดูเนื้อเรื่องต่อไปกันเลยละกันนะ ชึบชึบเราไปอย่างรวดเร็ว อืมไอหัวโตที่ไข่หากไพมอนทำลายผนึกป้องกันเยลลี่เอ้ยเยลโล่สโตนและได้พลังครอบครองจักรวาลก็จะตกอยู่ในอันตรายนะ เมื่อกี้เหมือนไอหัวเหม่งนั่นมีแบบ stand เป็นไพมอนเลยนะ น่าจะใช่นะ จากการสันนิษฐานของผมนะฮะ ชืบชืบมันมาด่านอะไรนะฟินิกอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่บอสด่านนี้โหดมาก เหมือนเคยมาสู้อยู่นะแต่โดนตบไปนะ ชืบชืบโอ้โห หุ่นยนต์เรากระจุยเลยนะทุกคน โหจะแรงปุยมุยเนี้ย ดีซื้อไปน้องโอ้ยไม่ไหว ไม่ไหวทำไงดี เบิกการ์ดนางฟ้าเลยได้ไหม โอ้โหไม่ไหวนะฮะทุกคน อืมแต่ผมจะต้องคิดแก้สถานการณ์นะ ผมว่ากัปตันมงเราควรจะได้ เอ่ออีโวนะ กัปตันมงเราใช้ร่างนี้มาตั้งแต่ด่านหนึ่งแล้วนะฮะ รอบนี้เราไปต่อไม่ไหวแล้วอะติง เราเราควรพอแค่นี้ กัปตันมงบอก เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะแบบข้ามช่วง time skip ไปนะ ให้กัปตันมงเราไปฝึกมาก่อนนะ สองปี time skip อาจจะโผล่มาพร้อมกับฮาคิราชันก็ได้นะครับ กัปตันมง เฮ้ยอาจจะชนะได้ก็ได้นะเนี่ย ถ้าผมปล่อยขีปนาวุธนะ แต่ผมไม่ปล่อยหรอกนะ ผมอยากรู้ว่า กัปตันมงเนี่ยแบบพัฒนาล้างมาตัวเดียวจะสู้ไอ้ด่านนี้มันได้ไหม เราจะช่วยนิดนึงนะ โดยการ เฮ้ย ผมว่ามันสู้ไหวอยู่นะเนี่ย ถ้าไม่เล่นไป งั้นกัปตันมงอย่าเพิ่งอัพตัวเลยละกันนะ ขอลูกไฟหน่อยละกัน อย่างน้อยลูกไฟก็เบากว่าขีปนาวุธผมนะ นี่ เราเริ่มสร้างกลุ่มได้แล้วนะ เฮ้ย สตันไปรัวๆ เออ บอสติดสตันรัวๆ เออ เราใช้ทริคนี้ได้ดีกว่า แล้วก็เรียกนกอีก่อยมาค้ำนะ นกอีก่อยวิ่งมาน้อง นี่ติดสตันคู่ไป เฮ้ย ทีมนี้แม่งผ่านได้เฉยเลย ขนาดบอสเริ่มมี skill แล้วนะฮะ ชึบชึบ stun ไปน้อง ไอตัวดำๆนี่มันก็ทำเกมดีนะ ไอตัวข้างหลังสุด ยืนอยู่บนป้อมเนี่ย เออเสียกายดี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 โทมัสเราออกมาสองรอบแล้วนะ เกิดจากการที่ทีมเราตายไปล้านตัวนะฮะ ก็จะเรียกโทมัสออกมาได้ตัวหนึ่งนะ แสดงว่าทีมเราตายไปเจ็ดล้านตัวแล้วนะ จากการคาดคะเน โห มันยิงมาทีเดียวตายหมดเลยอ่ะ กดเอามาตายไม่ทันนะน้องงือ งือ แต่ผมว่าเราใกล้จะฆ่าไอ้บอสนี่ได้แล้วนะ ชื้อไปนิดเดียว โอเคตายแล้ว บุกทะลวง ไปให้ทะลุ โอเค นกอีก่อยผมตุยนะ แต่ว่าเราเรียกนกอีก่อยมาได้เป็นล้านแล้วนะ อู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 โอเค ผมว่าเราชนะได้ว่ะทุกคน ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะ <laughs> เอ๊ะทำไมต้องทำเสียงแบบนั้น เคลียร์แล้วว่าชนะได้นะฮะ เฮ้ยแต่มันเริ่มตึงแล้วอ่ะ มันเริ่มตึงแล้วต้องเบิก เบิกอันต้าหน่อยไหม หรือว่าอยาก อยากให้มันเป็นแปดดาว ธรรมดาจนจบ สี่ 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 ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ที่จะชนะ หรืออาจจะเป็นไปได้ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ไงเราก็ชนะด่านนี้มาแล้วนะ ชึบชึบ อืม อีหยังวะเนี่ย แต่ก่อนไพมอนไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอกนะ ศาสตราจารย์ลีโอนาร์ดเป็นเพื่อนสมัยเด็กของไพมอนล่ะ สรุปไอ้รถนี่คือไพมอนนะ แต่ศาสตราจารย์ลีโอนาร์ดดันทำอะไรได้ดีกว่า เขาจึงเกิดความริษยาขึ้นยังไงล่ะ คนเย่อะไรอีสากบนะ อ่า นี่ก็ผ่านช่วงสองปี time skip มาแล้วนะฮะ เราส่งน้องมงไปฝึกที่ เอ่อ อามาซองลิงลี่มาแล้วนะ ก็กลายเป็นกัปตัน master มงนะ ซึ่งจะแบกได้มุย โอเค กัปตันกูตายไปแล้ว เออ เก็บเตน เก็บเตน master มง อ่า ถ้าด่านนี้แพ้เราจะหยุดคลิปเลยนะ เราจะปิดคลิปนะฮะ ถ้าด่านนี้แพ้ แล้วก็คลิปหน้าก็จะเป็นเซตใหม่มาสู้แล้วนะ เพราะว่า เออ ไม่ไหวแล้ว เราใช้สูตรเดิมได้ไหมนะ ที่เรียกนกอีก่อยมาค้ำ นี่ เราจะต้องใช้ไอเทมให้ฉลาดฉลวยนะ ฉลิว ฉลวย ฉลว อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่อัดเขาอยู่หน้าบ้านนี่เราก็จะมีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวผมกดอมตะไปก่อน save save น้องๆนะ เออ ลืมปล่อยจุ๊มเหม่งมาลด damage เลย จุ๊มเหม่งมีอะไร บอสเขาก็จะใกล้จะตายแล้วนะ เราอาจจะผ่านด่านนี้ไปได้โดยที่ยังไม่ต้องปิดคลิปก็ได้นะฮะ ชึบชึบบอสติด stun ไป เฮ้ย อมตะจากตัวอีหยังนี่ เมื่อกี้มีใครมาช่วยเหรอ อ๋อ อมตะจากโล่อมตะนี่เอง เราก็จะลงลูกไฟไปเลยละกันนะ อย่างน้อยมันก็แรงน้อยกว่าขีปนาวุธผม เอ้ยฆ่าบอสได้แล้ว เฮ้ย ผ่านด้วย ผ่านด้วยเซตนี้จริงด้วย สุดยอดนะ เป็นคงจะเป็นเพราะแคปตันมาสเตอร์มงนะ ก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยนะ เออ ไพมอนได้พยายามขโมยรายงานการทดลองของลีโอนาร์ด เขาต้องการใช้พลังความมืด เพื่อที่จะได้เป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในจักรวาล เขาจึงได้ตามล่าเยลโลสโตนที่พร้อมรวบรวมพลังแห่งความมืดยังไงล่ะ อุ๊ย อ่า ขอต้อนรับสมาชิกใหม่นะฮะ กับน้องพิโก้ริมหาดนะ ว่าจะพาชนะบอสด่านนี้ได้หรือเปล่านะฮะ ชุบชุบพรีโก้นะ เราก็จะใช้ตัวแทงแล้วก็จะใช้ตัวข้างหลังเจาะเขานะฮะ ชุบชุบพี่โก้เราก็คีไปแล้วนะ แต่พี่โก้ cooldown โคตรนานเลยนะ เพราะว่าไม่ max นะ พี่โก้จะคีจนฝั่งนู้นตุยได้หรือเปล่านะ ตัวแท้งเรากำลังโดนดันมานะฮะ แล้วพี่โก้กำลังจะตกอยู่ในอันตรายนะ เออลืมปล่อยจุ๊มเหม่งแล้ว จุ๊มเหม่งมีอะไร โอเค จุ๊มเม่งออกมาแล้วก็สบายใจได้แล้วนะ เพราะว่าจุ๊มเม่งจะมาลดพลังโจมตีเขาให้นะฮะ โดยการกัดที่ โอเค หึมนะ เฮ้ย ยืนได้เฉยเลย และบอสฝั่งนู้นกำลังเลือดลดแบบรัวๆนะ จากการที่พี่โก้เราตีคีไปใส่เขานะฮะ พี่โก้เรามีประมาณ อ่า หนึ่ง สอง สาม เจ็ดล้านตัวนะ ซึ่งพี่โก้แบกมากเลยนะพี่โก้ ชึบชึบ แล้วก็ปล่อยนกอีก่อยมาแทงนะ ให้พี่โก้เรายิงนะฮะ แล้วก็แคปแทนมาสเตอร์มง อัพมาเพื่อยืนรับตีนนะ เออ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  โอเคไหวอยู่ ไหวอยู่แปลว่าจูเหม่งกูตุยหมดแล้วขอเรียกเพิ่มละกันนะ เออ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 ทุกอ่า ทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้จะได้รับสิทธิพิเศษในการ เออเสนอ ให้ผม ทำซีรีส์ สานฝันตัวต่อไปเป็นโคลาโบอะไรก็ได้ หนึ่งตัว สำหรับโคทิโบที่ทุกท่านชอบนะ ซึ่ง ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็สามารถรับสิทธิพิเศษนั้นได้ไปเลยโดยการคอมเมนต์นะฮะ ในใต้คลิปนี้นะ ผมจะรออ่านนะฮะ ซึ่ง ไม่มีหรอก คนดูมาถึงตอนนี้น่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยเขาดันมาแล้ว ทำยังไงดี นี่ดันชิดบ้านแม่งเลยแล้วกันนะ เราจะใช้พี่โก้อัดบ้านนะ ไปเลยพี่โก้ ผมว่าด่านแถวๆนี้เราก็ใช้ขีปนาวุธได้แล้วแหละ เพราะว่าบอสมันเริ่มอึดแล้วนะ ก็แช่ไปเลยละกัน อู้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  โอเค พี่โก้ขี่ไปพี่โก้ โอ้โห ตอนนี้ยังบัฟไม่ถึงบ้านนะ น่าจะอีกนิดนึง ก็ขีปนาวุธเป็นละกัน ตูม โอเค ตอนนี้พี่โก้เริ่มตีโดนบ้านแล้วนะ ก็ แตกแล้วนะฮะ เออ ก็เป็นครั้งที่เราปลอดภัย จากฝีมือของพี่โก้นั่นเอง โอ้ยพายุหิมะแรงมาก โจมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยนี้ สัญญาณที่ศาสตราจารย์ลีโอนาร์ดพบน่าจะอยู่แถวนี้นี่ เฮ้ยเจอแล้ว ห้องทดลองของผมไพมอนนั่นเอง อีอี อ่า วันนี้เราก็มาพร้อมกับเอมิเลียจีนแดงนะ เอมิเลียจีนแดงยังไงเดี๋ยวไปดูกัน พี่โก้เราก็โดนเตะออกจากทีมไปแล้วนะ เพราะว่าโกงเกินนะ นี่มันด่านอะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ด่านน้ำแข็งอันนั้นเหรอ เอ้ยเข้าใจผิดนี่นะไม่นะ พี่ไอ ทีมทีมกระโปรงเนี่ยชนะได้หรือเปล่านะ และบิดลายพี โอเค กดอมตะไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อยื้อให้เราสร้างกลุ่มได้นะฮะ เออ แล้วก็พันอัดบานแม่งเลย แล้วก็ ตุ้ม ตุยหมดเลย เราจะสามารถใช้ทริคนี้ชนะไปถึงตอนไหนกันนะ แล้วก็ ลูกไฟไปเลยแล้วกันนะ นี่เอมิเลียจีนแดงก็คือน้องเอลซ่าตัวนี้หาได้ฟรีนะฮะ มี buff อมตะกับฮิวเลือดนะ เป็นตัวฟรีตัวใหม่ที่น่าสนใจกันเลยนะฮะ ชึบชึบ โหบอสมันออกมาอีกตัวแล้ว แต่เรามีเอลเซ่ยังไงล่ะ เอลเซ่ buff อมตะไว้ ชึบชึบแล้วมันก็ skill น้ำแข็งเท่มากเลยนะ น้องเอลเซ่เนี่ย เฮ้ยผมว่าเราชนะด่านสุดท้ายได้ว่ะทุกคนด้วยทีมนี้นะ เออ เออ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 คลิปนี้มันยาวจะมีคนดูมาถึงตอนนี้ไหมเนี่ย ขนาดผมยังเบื่อเลยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก เฮ้ยแต่มันด้วยดูจะไหวอยู่นะ เมื่อเรากดขีปนาวุธได้นะฮะเดี๋ยวคูณสองไปเลยแล้วกันนะ ตีไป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 โอ้ยจะอัพแร่ทำไม แต่ฝั่งนู้นตีเราไม่เข้าเพราะว่าเราอมตะนะ เออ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  ชิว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 เราจะช่วยกดขีปนาวุธนะ เย่ ชนะเลี้ยว ชนะเลี้ยว ชึบชึบเดี๋ยวผมจะเบิกตัว ละครที่ ทำให้เราผ่าน ด่านสุดท้ายได้อย่างง่ายดายนะ เยลโล่สโตนกำลังจะถูกปลดผนึกในไม่ช้านี้ พวกเจ้าคิดเหรอว่าจะมาขัดขวางพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ แท่งทองของข้าได้ คราวนี้แหละพลังแห่งความมืดจะต้องเป็นของข้าฮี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  เราก็จะยังใช้เอลเซ่อยู่นะฮะ ในด่านนี้มันยากมากๆเลยแต่ว่า เราโบยันนะ นี่เอลเซ่ไป เอลเซ่ไปโลกปล่อยออกไป ปล่อยมันไป เอ็นที่เป็น แล้วพัดแช่ไปแล้วกันนะ เฮ้ยแต่ไพมอนมันต้านน้ำแข็งได้ไพมอนน้อง สู้ๆเอลเซ่ข้าเชื่อใน damage เจ้า เจ้าจะเป็นหนึ่งในตัวพีร้อยในอนาคตของข้านะเจ้าเอลเซ่น้ำแข็ง ชึบชึบมันมันใช้น้ำแข็งแต่มันเป็นธาตุไฟนะโอ้ยเอลเซ่ผมกลายเป็นเด็กไปแล้ว เว้ยนะเรากำลังจะตุยเหรอนี่ โอ้อิฟไอเอล เออ เดี๋ยวผมไปตามเพื่อนแป๊บ มันก็คงจะต้องเป็นทีมนี้สินะถึงจะชนะด่านนี้ได้ แบบไม่โกงเกินไปนะฮะชึบชึบ ก็กดอมตะไปเลยละกันนะ ทีมนี้ก็ ลุ้นแพ้อยู่นะ เพราะว่าทีมมันก็ไม่ได้โกงขนาดนะฮะ ไม่ได้โกงขนาดนั้นเท่ากับ แล้วก็จะใช้เสือขาวสองตัวเลยนะ เพื่อที่ จะดันไปนะ ดันลามาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดันนะ <laughs> โอเคไหวอยู่ เดนิสสู้สู้เขาไปลูกดู เดนิส เดนิสรถขนมะนาว เดนิสลูก เดนิสก็มีอมตะกับ stun นะฮะ ก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยกับทีมใหม่นะ ทีมใหม่ป้ายแดงเพราะทีมเก่าของเรามันก่ำเกินไปนะฮะ อ่า อ่า มันก็มี ขีดจำกัดนะ เออ ใช้คำว่าขีดจำกัดของตัวละครนะฮะ ทำให้เราต้อง อ่า เปลี่ยนและอัพใหม่ตลอดเวลานะ ศาสตราจารย์ไพมอนได้พลังแห่งความมืดมาครอบครองแล้วล่ะ ทำให้ห้วงมิติเริ่มบิดเบี้ยวแล้วนะ วันนี้ไปปราบไพมอนก่อนที่โลกจะล่มสลายกันเถอะ โอเคโลกจะล่มสลายแล้ว คือการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการเดิมพัน อ่า ทั้งจักรวาลเลยนะ ว่าอยู่ในอันตรายหรือเปล่า ถ้าเราแพ้ไพมอนนะฮะ เราก็จะทำให้มันเต็มที่นะ โอเคกดอมตะไปเลยแล้วกัน โห ฝั่งนู้นเขาก๊อปเราไปไม่นะ หินทีมเราโหดหน่อยไม่ได้ก๊อปตลอดเลย ชึบชึบ แต่ไม่มีอะไรชนะเสือขาวสองตัวได้นะ เพราะว่ามันจะดันเรามาดันดอนนะ <laughs> นี่ กิ้งเป็นลูกขนุนเลยนะฝั่งนู้น พอเจอพลังเอลเซ่กับน้องเสือขาวไปนะ เสือขาว เสือม่วง เสือฟ้า มีทุกเสือนะ ชึบชึบ ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่จักรวาลปลอดภัยเพราะว่าเรานะ เออ เย่ฮูลี ก็ขอจบซีรีส์นี้ไปเท่านี้ก่อนนะ ถ้าใครอยากเห็น อ่า เอาทีมแบบที่มันไม่ใช่ตัว collabo นะ ไปเล่น stage ยาก อ่า ด่าน hard ด่านบอสของด่าน hard นะ ก็ สามารถ สามารถนะ คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ เดี๋ยวทำให้นะ ก็จบในเรื่องแล้วนะ ก็ไพมอนโดนขังที่คุกอัสคาบันนะ แล้วก็ เกิดอะไรขึ้นอีกเยอะแยะเลย ซึ่ง รอ จี เอ็ม มาทำด่านต่อไปอยู่นะ ฮูเร่สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่รับชมจนจบนะ โฟกัสคำว่ารับชมจนจบ